ถ้าคืนนี้คุณอาบน้ำอยู่คนเดียว แล้วมีเสียงใครสักคนกระซิบเบาๆข้างหูว่า ล้างให้สะอาดนะ อย่า อย่าหันไปดู เพราะบางที ถ้าอาจยืนอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่ก่อนคุณจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ เรื่องนี้ผมได้ฟังมาจากพี่ตั้มผู้ชายที่ไม่เคยกลัวผี แต่ทุกวันนี้เขาไม่กล้าใช้ยาสระผมอีกเลย พี่ตั้มเล่าว่าอพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่า เป็นตึกเก่า ราคาถูก ห้องน้ำแคบ ไฟสลัว ท่อส่งกลิ่นอับเหมือนเส้นผมเปียกที่หมักทิ้งไว้ คืนแรกที่ย้ายเข้า ทุกอย่างปกติดี จนกระทั่ง คืนที่สาม คืนนั้นพี่ตั้มอาบน้ำดึก เปิดฝักบัว น้ำเย็นจัดไหลลงหัว เขาบีบยาสระผม ถูแรง ฟองขึ้นเต็มศีรษะ แล้วก็รู้สึกว่า ฟองมันเยอะเกินไป เยอะทั้งที่บีบแค่นิดเดียว และทันใดนั้น เขาได้ยินเสียง เหมือนใครเอานิ้วจุ่มน้ำแล้วถูเส้นผมช้าๆ อยู่ด้านหลัง ทั้งที่ในห้องน้ำมีเขาแค่คนเดียว พี่ตั้มไม่กล้าลืมตา เพราะตาเต็มไปด้วยฟอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาใจเย็นวาบ ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่น้ำ เป็นเพราะมือที่กำลังสระผมให้เขา ไม่ใช่มือของเขาเอง มันนวด มันคลึง มันรู้จังหวะ เหมือนคนที่ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พี่ตั้มพยายามปลอบตัวเอง ว่าอาจเผลอใช้สองมือ อาจคิดไปเอง จนกระทั่งเสียงผู้หญิงแหบๆ กระซิบขึ้นมาใกล้ใบหู ยังไม่สะอาดเลย นิ้วมือเหล่านั้นเริ่มข่วนหนังศีรษะ ไม่ให้เจ็บ แต่ให้รู้สึกผิด ความรู้สึกผิดที่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหน คืนนั้น พี่ตั้มหนีออกจากห้องน้ำทั้งที่ผมยังเปียก ฟองยังติดอยู่เต็มหัว แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เขาอาบน้ำไม่ว่าจะเปลี่ยนยี่ห้อยาสระผม เปลี่ยนห้อง เปลี่ยนบ้าน เขาจะได้ยินเสียงสระผมตามมาเสมอ หลายสัปดาห์ต่อมา พี่ตั้มเริ่มค้นข้อมูลตึกนั้น จนไปเจอบันทึกเก่า ข่าวเล็กๆ ไม่มีคนสนใจ พบศพหญิงสาวในห้องน้ำ หนังศีรษะลอก เส้นผมร่วงเต็มท่อ คาดว่าเกิดจากสารเคมีที่ใช้ทดลองยาสระผมเถื่อน ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนงานทดลองสูตร ถูกบังคับให้ลอง ทั้งที่รู้ว่าอันตราย และก่อนตาย เธอร้องขอแค่คำเดียว ขอหยุด หัวฉันมันแสบ แต่ไม่มีใครฟัง พี่ตั้มเล่าต่อด้วยเสียงสั่น ว่าเขาเริ่มฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว หนังศีรษะแดง ยืนอยู่หลังเขาในกระจก เธอไม่ทำร้าย ไม่ฆ่า ไม่หลอก เธอแค่สระผมให้เขาทุกคืน คืนสุดท้ายที่เขาอยู่ห้องนั้นก่อนย้ายหนี เขาตื่นขึ้นมา พบว่าผมตัวเองสะอาดผิดปกติ สะอาดจนแห้งกรอบ เหมือนผ่านสารเคมีแรงๆ และบนขวดยาสระผม มีหยดน้ำเกาะอยู่ ทั้งที่เขายังไม่ได้เปิดใช้ พร้อมรอยนิ้วมือ เล็กๆ เต็มฝา และข้อความที่เขาไม่กล้าอ่านออกเสียง แต่ผมจะอ่านให้คุณฟังตรงนี้ คราวนี้ สะอาดแล้วนะ ถึงตาฉันบ้าง ถ้าคืนนี้ คุณจะอาบน้ำและรู้สึกว่ายาสระผมขึ้นฟองมากผิดปกติ หรือมีมือที่ไม่ใช่ของคุณกำลังนวดหัวอยู่ช้าๆ อย่าเพิ่งรีบลืมตา เพราะบางทีเธออาจแค่ต้องการให้คุณรู้สึก ในสิ่งที่เธอเคยรู้สึกก่อนตายเท่านั้นเอง